สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทดสอบเครื่องทอดอัตโนมัตินะครับ ในส่วนนี้ก็คือจะเป็นโหมด Manual Mode นะครับก็จะมีให้เลือกเป็น Auto กับ Manual นะครับ ที่การเลือกก็คือเข้าไปที่เมนูนะครับ แล้วก็ เข้าไปที่ Select นะครับ แล้วก็เลือก Left Right นะครับอันนี้ก็จะเป็น Manual Mode Auto Mode นะครับ กด Select เพื่อตกลงนะครับ อันนี้ก็จะมีการ Set up เมนูมีอยู่ 3 หน้าต่างนะครับ ก็คือ Set up Mode แล้วก็ตั้งเวลา ในการทอดนะครับแล้วก็ตั้งเวลาในการเอาของใส่หรือเก็บของนะครับ ไอ้2กับ3นี้จะตั้งในส่วนของ Auto อย่างเดียวนะครับ นี่ผมจะมาลองเป็น Manual Mode นะครับ กด Select ครับแล้วก็กดเมนูนะครับแล้วก็กด Auto นะครับ เครื่องจะขึ้นว่า running นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว นี้ก็จะเป็น left นี้คือ จะ ยกตะแกรงนี้ขึ้นมานะครับ ส่วน right ก็จะเป็นเอาตะแกรงลงนะครับอันนี้เวลาเราเอาของใส่ ครับเสร็จแล้วเราก็กดลง เสร็จแล้วเราก็ on off นี่ก็จะเป็นการ on off heater นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวหมุนอุณหภูมิตั้งแต่60จนถึง200นะครับ ถ้าเราหมุนอย่างนี้เราหมุนมาที่200แล้วเราไม่กด on off นะครับ heater ก็จะไม่ทำงานนะครับถ้าเรากด on off ปุ๊บ ก็จะมีไฟ power กับไฟ hot light นี่คือ heater ทำงานครับ ถ้าเราหมุนปิดไปเลยถ้าเราหมุนปิดเลยนะครับ Heater จะไม่ทำงานนะครับ แต่ไฟสถานะโชว์เตรียมพร้อมก็จะโชว์อยู่นะครับ ต่อไปก็เป็นโหมดของ auto นะครับ เข้าไปที่เมนู นะครับ แล้วก็ select ครับ เลือก โหมด auto mode นะครับ แล้วก็ select เราก็เลือก อันนี้ก็คือเวลานะครับ เวลาในการ ที่ทอดนะครับ แช่ไว้ อันนี้คือ 5 นาทีนะครับ เป็นนาที เป็นวินาทีครับ ผมจะลด ให้เหลือสัก 30 กด left เพื่อลดนะครับ 30 วิ ถ้ากด right ก็จะบวกขึ้นไปทีละ10นะครับ กด left เสร็จแล้วเราก็กด select คือกดตกลงมันนะครับ ต่อไปเราก็เป็น เซตเวลาในการรอ ที่เราจะหยิบของออกจากตะกร้านะครับ ที่จะตักพวกอาหารของทอดออกจากตะกร้านะครับ เข้า select อันนี้ครับ อันนี้ก็ ถ้า left ก็จะลดนะครับ แต่ถ้า right ก็จะเพิ่มขึ้นทีละ10ทีละ10เนี่ยมัน นี่เป็น30นะครับ แล้วก็กด select เลือก แล้วก็ กดเมนูเพื่อออก อันนี้ก็จะเป็น มันก็จะขึ้นว่า auto mode standby นะครับ แล้วก็กด auto ปุ๊บ มันก็จะยกขึ้นมาเพื่อให้เราใส่ของ นะครับ เสร็จแล้วเราก็ เอาเวลา ก็จะมี 30 วิในการเอาของใส่ ตะแกรงเหล็กนี่นะครับ ที่จะทอดนะครับ ตอนนี้ผมจะขออนุญาตนี่ผมก็จะหมุนเลยนะครับ ไปที่ 200 ตอนนี้ก็ยังไม่ทำงานนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังเอาตัว ตะกร้าลงนะครับ Heater ก็จะ on 30 วินะครับ นี่คือทำงานแล้วนะครับ พอครบเวลาที่เรากำหนดให้มันคือ 30 วิแล้วมันก็จะยกขึ้นนะครับ มันก็จะวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็เอาขึ้นครับ เราจะกดหยุดเราก็กดไปที่ออโต้ครับ มันก็จะหยุดนะครับ ก็ขอจบการทดสอบในเท่านี้ขอบคุณครับ